ไปดาวไหนต่อดี อ้าว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galactic Peace Studio นะครับผม วันนี้เราก็เล่นอยู่กับเกม LEGO Star Wars The Skywalker Saga นะครับผม EP เท่าไหร่ช่างหัวมันก่อน ตอนนี้เรากำลังวางแผนอยู่ว่าเราจะไปไหนดี เราไปเมืองหนาวกันไหม <laughs> ผมเป็นคนเหนือนะ ผมเป็นคนเหนือนี่ ผมเป็นคนเหนือไปปรื้อนี่ เราจะไปที่นี่กัน ไป อันนี้เราเก็บไว้เยอะแล้ว โอเค เราก็ไป Echo Base ไปที่ Echo Base ขึ้นยานไปเลย เราจะไปเก็บ Kyber Base กันที่นู่นนะครับผม โอ้ยเก็บให้ครบไปเลย ทุกจักรวาลทุกกาแล็กซี่มีเท่าไหร่เก็บให้หมดแล้วครับผม ก็ก่อนที่เรานั้นจะเข้าไปสู่เกมหลักของเรานะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Galactic Peace Studio เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะครับผมสำหรับ วันนี้เราก็เล่นเกม LEGO Star Wars อยู่กันใช่ไหมล่ะ เราก็จะเก็บไคเบอร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ดีไม่ดีเราอาจจะมีเกมอื่นมาเล่นด้วยนะครับผมในอนาคตในภายภาคหน้า แต่โปรเจกต์นี้ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ากูจะหมดความสนุกแล้วล่ะ <laughs> นะครับผม โอ้โห แม่งอย่างเยอะเลย โอเค เราไปเก็บไคเบอร์กันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยล่ะ โอเค ป่ะ โอ้โห กูเห็นอันนี้แล้วชะตากรรมกูกำลังจะขาด เอาอันสูงๆก่อน เราค่อยไต่ระดับ ปึ๊บ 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 โอ้ สบายสบาย เอาให้ครบ500เลยไหมล่ะ เอาให้ครบ500เลยไหมล่ะ พอครบ500ปุ๊บ เราจะปิดคลิปเลย <laughs> คือปิดโปรเจกต์นี้เลยไหมล่ะ เพราะว่าเราจะมาเก็บเลโก้อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ เราต้องไปเก็บอย่างอื่นบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ ข้างบนเหรอ ไม่ใช่ ข้างล่างเหรอ ก็ไม่ใช่ เอ้ย เราเจออะไรวะนั่น Welcome to the Echo Base ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Echo Base กันนะครับผม โอ้ยกอดเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บนะเราขอดูวิวหน่อยดิ ปึ๊บ โอ้ย โอ้โห นี่ถามจริงนี่ฐานหรือรังมดเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ อย่างเยอะเลย มึงไม่ธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจะเก็บของให้ โอ้โห เก็บทีเดียวก็ยากอยู่ เฮ้ย มันมีคีย์การ์ดอยู่ มีคีย์การ์ด มีนู่นนี่นั่น โอเค ไอ้ที่เงียบอยู่มันไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือผมกำลังใช้สมาธิอยู่ว่า เราจะเก็บที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อน แล้วค่อยไปไกลๆอ่ะ <laughs> เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้ว โอ้โห แม่เจ้า เฮ้ย คุณดูนี่สิ คุณดูผ้าคลุมนี่ดิ คุณดูผ้าคลุมเลโก้นะ แม่งมี ข้ามหิมะอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห สมจริงชิบหาย ดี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  แต่อันเนี้ยอยู่ข้างบน เดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นไปยังไงอ่ะ กูอยากรู้แค่เนี้ย มันต้องขึ้นไปได้แน่นอน เชื่อผม มันต้องมีทางขึ้น มันมีทางขึ้นแน่ๆ ประเด็นอ่ะ ชัดเจนเลย นี่ไง ชัดเจนมานี่เลย
I can handle myself.
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ
In need of a bounty hunter? I'm your man. Of course, it's all part of the hunt.
ปึ๊บ นี่ไง นั่นไงคีย์การ์ด เอาคีย์การ์ดก่อน แปลบแปลบแปล บแปลบแปลบ
Not even if you paid me.
ชิบหายแล้วกูจะไปยังไง มันต้องเปลี่ยนตัวอันนี้ เปลี่ยนเป็นตัวนี้อ่ะ
In need of a bounty hunter? I'm your man.
กูจะไปยังไงต่อเนี่ย
Of course, it's all part of the hunt.
โอ้โหแม่งอย่างไกล มึงไม่กด spacebar อีกแล้วโอ้ย กูจะเอาคีย์การ์ดกูจะเอาให้ได้กูบอกเลย เอาคีย์การ์ดก่อนแล้วค่อยไปเอาไคเบอร์ งานหลักไม่สำคัญโอเคงานหลักจะสำคัญไล่สัตว์ ไม่ไปอ่ะกูจะเอาคีย์การ์ดอ่ะ มึงทำอะไร อันนี้ทำอะไร ฟืบ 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 เย้ได้คีย์การ์ดแล้วโอ้
Wampa.
กูไม่ได้จะกดคุยกับมัน กูจะขึ้นไปเอาไคเบอร์ มานี่ โอเคเปลี่ยนร่าง
Not even.
กด E ค้างแล้ว
I'm always coming across stuff like this on Jakku.
เป็น glider เฮ้ยไอเสาเวนเอ้ย
For the rebellion! My first job in the rebellion was handling these things. That's going to be a negative from me.
I'm always coming across stuff like this on Jakku.
เอ้ ยได้แล้ว Forty Fry โอเคไปทางฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีน้อย
This will fetch me a fair few potions.
แต่จะเอา คือหนูจะเอาครับ โอ้ย ปากกระบอกปืนแม่งบัง เข้าไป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  ไกลๆไกลๆหลีกไป ให้ยามี
Sorry,
กล่อง เพียบ
I can't do this.
มึงมีเจตนาแอบแฝงแน่ๆ แต่เดี๋ยวก่อน แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น อานาคิน นี่
Dude, I think your mic thingy is still on.
นี่ไงมัน อ้าว
Step aside. My turn.
เฮ้ยมันติด อะไรวะ เย็ดแค่แล้วกูจะ รู้เลย <laughs> รู้เลยว่าต้องทำยังไง ไป
My first job in the rebellion was handling these things.
นี่เด้ โอเคลง ขึ้น ลง แล้วก็ลง ประตูจงเปิด เรียบร้อย มานี่เลย เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากอย่างเลย Rise up and the level 454 แล้ว โอเค ขาดอีกอันเดียว ไปทางไหนวะ อันนี้อยู่ข้างบน ข้างบนจริงๆด้วยไอ้เหี้ยมันไม่ได้แอบแฝงอะไรมากหรอกลบไป เฮ้ย เคลียร์พื้นที่เคลียร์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  ใจเย็นๆนะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะคือเดินมารอบแรกก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลยมันอยู่ข้างบนอ่ะ เพราะคิดว่าโอ้มันน่าจะเอากล่องลากออกไปอะไรอย่างงี้ไม่ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเลย
Interesting.
One more with selling เรียบร้อยจบ 455 โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับ LEGO Star Wars The Skywalker Saga นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Galactic Peace Studio ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับพวกท่านตลอดไป Always.